สวัสดีครับผมกายศิวกรนะครับรับบทเป็นเสี่ยเดชาครับ
สวัสดีค่ะน้ำตาลทิพนารีรับบทเป็นปารณีค่ะ
ผมวิกเตอร์ชัชวิทย์นะครับรับบทเป็นตนุในเรื่องนางฟ้าคาบาเร่ครับ
ก็จิเธอเที่ยวไทยนะคะ รับบทเป็นจูเลียค่ะ
ป้าอันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะผมโทโมะนะฮะอ๋อขอโทษค่ะกอล์ฟค่ะเรารับบทเป็นพี่โทโมะฮะ
เยเกตเยลุกนะนางก็จะมีความแบบเข้ากันได้เคมีในเวลานางคุยกันนะมันจะสนุกสนานนางก็ชอบแกล้งกันชอบเล่นกันเวลาอยู่ในกองอะไรเงี้ยนี่ว่ามันเหมือนเป็นการละลายพฤติกรรมได้อย่างหนึ่ง
ความพี่เกรซกับลุคใช่ไหมครับอย่างแรกเลยคือความเข้ากันด้วยสัดส่วนคือเขาเป็นคนตัวสูงทั้งคู่แล้วพอเข้ากันเนี่ยมันก็จะมีความแบบเออสองคนนี้เหมาะกันมันแบบมันคือเคมีที่ลงตัว
เขาสองคนเป็นคู่ที่น่ารักแล้วก็ดูดูเคมีมันไปด้วยกันได้ดีอย่างเงี้ยครับ
เห็นไฟในตาฉันไหม ทั้งหน้าจอและหลังจอมันก็จะมีความแบบคุกคลีมีความหมั่นไส้อารมณ์เสียทำไมไม่ใช่ฉันวะหุ่นเหมือนเหมือนกันหน้าใกล้เคียงกันผิวก็คือต่างกันเล็กน้อยเอง
พี่เกรซกับลุคเนี่ยเขาสนิทกันในกองเขาก็คือคุยเล่นปรึกษาแล้วก็พี่เกรซเนี่ยจะเป็นเหมือนครูของลุคเลยที่คอยสอนในเรื่องต่างๆคือเราจะเห็นได้ว่าเขาจะมีการพูดคุยกันตลอดเวลา
ลองนึกภาพในกองอะที่มีแต่กระเทยเต็มไปหมดเลยอะแล้วลุคเป็นผู้ชายคนเดียวอยู่ในกองอะแรกๆอะนั่นก็จะแบบเข้ากับคนอื่นได้ยากจะมีความแบบ
จับเซนส์กระเทยไม่ถูกก็จะแบบเล่นอะไรคุยอะไรเงี้ยนางก็จะอยู่กับเกรซตลอดก็จะคุยกันอยู่สองคน
คุยอะไรก็ไม่รู้อะคุยเยอะมากลุคเป็นคนคุยเก่งมากแต่หลังๆก็เริ่มรู้สึกว่าอ่ะไม่ได้แล้วเดี๋ยวปล่อยมันจะอยู่สองคนไปกระเทยก็เริ่มแบบจับกระเทยให้ลุคบ้างจนหลังๆลุคก็เริ่มอินความเป็นกระเทยไปแล้วเหมือนกัน
โอ้ผมให้สิบเลยนะความเป็นนางโชว์เนี่ยเพราะว่าเขาซ้อมกันหนักมากลุคนี่ก็มีความพยายามมากครับช่วงแรกๆอาจจะแข็งๆหน่อยแต่ช่วงหลังๆก็คือพลิ้วแล้วพลิ้วเริ่มมือเริ่มมานู่นนี่นั่นเริ่มเล่นแบบกินข้าวก็มีการซ้อมมันเอ้ยว่าไงอ่ะอ่ะเอานี้ไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ให้เลยเลยป่ะ อยากให้ตัวเองกับลูกมากกว่า เกคือกระเทยเลยคำส่งคำศัพท์กระเทยได้หมดทุกอย่างจริตการพูดกันจาก็คือฉันนะเหมือนเต้ยจรินพรนะแต่คือเกกันก้าวเหมือนใครคะเหมือนเขาจีเออเข้าใจป้าคือกระเทยเลยเว้ยอยากขอชื่นชมลุคลุคเป็นคนมีที่มีความตั้งใจมากฝึกอยู่ตลอดมีการอัดเสียงแบบให้คนพูดประโยคนี้ใส่มือถือมาแล้วก็มานั่งฟังอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอี มึงควรทำบ้างค่ะอีเจนนี่ <laughs> เต็มล้านไปเลยอืม
ให้คนละยี่สิบไปเลยก็คือพี่เกรซเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าแบบความสามารถทางด้านการแสดงเขาเยอะอยู่แล้วแต่พอเขาอยู่หน้าเซตจริงเนี่ยพลังเขาคือเยอะมากแล้วมันช่วยส่งบทส่งอารมณ์ให้กับคนอื่นโดยเฉพาะลุคอะค่ะคือลุคเหมือนเป็นผู้ชายแบบผู้ชายผู้ชายแล้วเขาต้องมาเล่นเป็นแบบแต่งเป็นนางโชว์แล้วยังเป็นแบบนึกออกไหมว่าความอลังการที่แฟนคลับชาว แอล จี บี ที รอดูเนี่ยลุคเขาก็ต้อง up level ตัวเองให้เท่ากับพี่เกรซซึ่งบอกเลยว่าความพยายามของลุคเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าพี่เกรซเลยค่ะ
พี่เกรซนะ คือเขามีความเป็นกระเทยอยู่แล้วเว้ย เวลาแบบนางเมาส์หรือว่าเวลานางพูดนางก็คือติดสำเนียงกระเทยได้เลยอะเอาจริงๆ มันก็จะชอบแบบมามาถึงว่าอีแม่ ยังไงวันนี้เอายังไงเออเริ่มเลยไหมเอออะไรอย่างเงี้ยเต็มสิบก็ให้สิบคือลุกอะนะให้คะแนนความพยายามให้คะแนนความตั้งใจอันเนี้ยคือให้เลยสิบเพราะว่าแรกๆอะพี่โอผู้กำกับอะอาจจะมีการปรับนิดหน่อยอะแต่ว่าพอผ่านไปสักพักหนึ่งประมาณแบบอาทิตย์สองอาทิตย์อะคือพี่โอเขาก็ไม่ปรับละแสดงว่ายายลุกอะเขาเล่นกระเทยถึง
ตัวลุคเองที่เขาตั้งใจมากๆ ถ้าไปดูมือถือเขาอะ background ตรงวอลเปเปอร์ของลุคเขาตั้งเป็นคำศัพท์ภาษาไทยอะเวลาพักเบรกจะเล่นมือถือเขาจะหยิบมาเขาจะดูเขาจะแบบอ่านอะไรอย่างเงี้ยพูดให้เข้าปากอย่างเงี้ยตลอดเวลาดีผมให้สิบเลยอะผมผมชอบผมชอบคู่นี้ฮะ
เกรซมาเป็นองค์เลยต้องรับสองบท คือในเป็นทั้งบทที่เป็นผู้หญิงด้วย แล้วก็บทที่เป็นกระเทยด้วย ซึ่งเกรซจะทำได้ดีทั้งสองบท แล้วมันสามารถทำให้ split แล้วแยกให้เห็นเลยอะว่าอันนี้เป็นผู้หญิงอยู่ ตอนนี้เป็นกระเทยอยู่เป็นนาเดียอยู่ ถ้าเต็มสิบก็ปริ่มปริ่มเก้าแหละ คืออีกนิดเดียวก็เป็นกระเทยได้อะแต่เกรซจะมีความจริตผู้หญิงที่แบบมีมารยาทแบบผู้หญิงนิดนึง ลุคมีความพยายามมาก ตั้งใจมากกับการต่อท่าคือมันไม่ใช่ทักษะพื้นฐานของเขา แล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เขาคุ้นเคยอะแต่นางก็สามารถทำได้และถ่ายทอดออกมาได้ดี และดูแบบมี inner แบบกระเทยดีอะในขณะที่เกรซอะแค่นางแบบใส่ feel แบบกระเทยเข้าไปซึ่งนางมีจริตด้วยตัวเองอยู่แล้วอะก็แทบไม่ต้องเติมอะไรเลยอะมันเป็นไปได้เลยแบบอย่างนั้นเลย แล้วนางก็ enjoy ดูสนุกอะไรอย่างเงี้ย
ฝากติดตามซีรีส์นางฟ้าคาบาเรต์ Drag I Love You ด้วยนะครับผม
เวลาสองทุ่มครึ่งนะคะทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า
และสามารถดูย้อนหลังได้ทาง เอ ไอ เอส Play เวลา สี่ทุ่มครึ่งค่ะ
รับรองตระการตาฮาเตลิด
ใครใช้ให้แกมาห่วง มาแคร์มาดูแลอะไรขนาดนี้วะ ทำคนอื่นก็สับสนอ่ะ มันสะใจมากป่ะ
ฉันก็สับสนตัวเองไม่แพ้เธอหรอก